สบายดีเนาะมื่อนี้จะพามาแก้ไขแอปเด้ง iOS ขั้นตอนแรกก็คือเข้าการตั้งค่าเลื่อนไปที่ทั่วไปเข้าไปที่แป๊บๆพื้นที่จัดเก็บจะเต็มข้อมูล เนาะว่าแอปใดเด้งก็เข้ามาได้เลยสมคคยมุิกรง่อ่แมนมีแก้ไขได้เกมแล้วก็แอปต่างๆก็คือแบบบวบายมันเด้งเนาะแบบต,ตัวตัวที่หนึ่งเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกห้ามเอาห้ามเอาตัวที่สองตัวที่สองแมนลบเลย ก็กดติดตั้งข้อมูลก็ไม่ได้หายอยู่คือเก่า,ากัทโทนี้เนาะขอตัวลาไปก่อน